สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาอัปเดต ทุเรียน 4 ปี ทุเรียนหมอนทองครับ ต้นนี้อุปสรรคเยอะนะครับ เนื่องจากว่าปลูกเป็นคู่แข่งกับลองกองครับ ตอนที่ปลูกทุเรียนต้นนี้ ลองกองปลูกมาแล้วเกือบ 2 ปีครับ สูงประมาณฟุตกว่าๆไม่ตุยไม่โตนะครับ จึงเอาทุเรียนมาปลูกนะครับ ปรากฏว่าลองกองก็งามแซงแล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้เป็นเชื้อราสีชมพูเล่นงานตลอดนะครับ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนี่งอมพระรามเลยนะครับ แล้งและเชื้อราเล่นงานตามกิ่งนะครับ แผลเต็มไปหมด หลังจากนั้นผมจึงมาทำการตัด ตัดสินใจตัด เนื่องจากว่าเขามียอดที่สมบูรณ์ออกมา ยอดกิ่งยอดข้างอะไรกิ่งข้างออกมาสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ย ตัดยอดออกนะครับ ตัดยอดออกเลย ประมาณเกือบ 2 เมตรนะครับ ตัดทิ้งเนี่ยครับ ตัดทิ้งเกือบ 2 เมตร เพื่อที่จะเลี้ยงยอดประธานใหม่ ดูว่าดูยอดประธานใหม่ดิครับ แข็งแรงมาก กิ่งข้างสาขา ก็สวยสมบูรณ์ ยอดอวบๆนะฮะนี่ตัดทิ้งหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นเชื้อราสีชมพูเล่นงานหมดนะครับ เป็นแผลตามกิ่งนะบนกิ่งแล้วก็มีราสีชมพูที่ขอบแผลทำให้ไม่เจริญเติบโตครับก้านเป็นก้านธูปนะดูฮะสวยงามมากๆนะครับ หลังจากที่ทำการตัดออกแล้วเนี่ยนะบางกิ่งก็ตัดเหลือไว้หน่อยนึง บางกิ่งก็ตัดทิ้งไปเลย เอากิ่งใหม่นะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งอีกทีนึงครับ เพื่อที่จะเลี้ยงให้ออกเป็นกิ่งข้างไปนะเพราะตอนนี้เขาจะแข่งขึ้นแข่งกับยอดประธานอยู่นะครับ ขึ้นแข่งกับยอดประธานอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะมาตัดนะครับ เพื่อที่ให้เขาเป็นกิ่งข้าง เป็นกิ่งที่สมบูรณ์แบบไม่แข่งกับยอดประธานนะครับ แต่ตอนนี้ให้เขามีใบมียอดเลี้ยงลำต้นก่อนนะครับสำหรับต้นนี้ สวยมากดูครับอวบๆ เชื้อราเล่นงานนะครับการเจริญเติบโตก็ไม่ไปไหนนะครับ ผิดกับต้นนี้ดูครับ ต้นนี้ปลูกก่อนแค่2 วันนะครับเนี่ย12 กรกฎาคม 64นะครับอันนี้14 กรกฎาคม 64นะฮะ เพิ่งครบ4 ปีไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่มีราชมพูเล่นงานโตเอาโตเอาดูเหมือนต้นนี้ครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันราชมพูเล่นงานมันครับแต่เป็นน้อยนะครับเป็นน้อย เราก็ตัด กิ่งที่มันเป็นทิ้ง นะครับ โตเอาโตเอาดูครับ4 ปีครับยังไม่ถึง5 ปีครับ4 ปีกับ1 เดือน นะครับ12 กรกฎาคม 64นี่ วันนี้เป็นที่19 กันยา 68นะครับ4 ปี 1 เดือน ตอนนี้ก็เหมือนกันครับตอนนั้นโตช้าหน่อยตอนนั้นราชภูเล่นงานเยอะแล้วแถมเจอเพี้ยหอยเล่นงาน จัดการเพี้ยหอยเรียบร้อยครับ มีอยู่ปีที่แล้วเพี้ยหอยเล่นงาน3 ต้นนะครับ ต้นนี้นะเป็นหนักกว่านะครับแล้วก็ มันคงจะพัดมาทางนี้ พัดไปนู่น3 ต้นครับเป็นแค่3 ต้นครับทั้งสวน เพี้ยหอย จัดการด้วยนี่เลยครับ ยาอาบน้ำสุนัขที่ฆ่าเห็บฆ่าหมัดครับ ชะงักนัดแล ไม่เหลือซากนะครับ สวยงามครับ กำลังไปได้สวย ลองกองก็จะมาสวยเหมือนกันอีกดูครับ ลองกอง โตวันโตคืนนับตั้งแต่ที่เราปลูกทุเรียน นะครับ เป็นคู่แข่ง มันก็แข่งกันโตครับ แข่งกันโตทั้งคู่ แต่บังเอิญต้นนั้นไปเจอเชื้อราเล่นงาน ทุเรียนเจอเชื้อราเล่นงาน ซะก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาจะ โต เบียดหนีลองกอง กบสุวรรณ กบสุวรรณก็4 ปีแล้วครับ4 ปีตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับตัวนี้4 ปีตั้งแต่เดือนมิถุนาแต่ กิ่งก้านก็ไม่ค่อยออกนะครับ กิ่งก้านไม่ออก แปลกๆกบสุวรรณ บัวทองคิง ก่อนที่จะปลูกกบสุวรรณ มูซังคิงมีอยู่สองกิ่งเล็กๆ ไม่ตุยไม่โตนะครับ ก็เอากบสุวรรณมาเป็นคู่แข่ง ดูฮะ ตั้งแต่ปลูกกบสุวรรณมาเขาหนี งามหนีนะครับ ปีนี้จะลุ้นเอาลูกนะครับ จะได้ไหมสำหรับกบสุวรรณ ไม่ใช่อ๋อสำหรับมูซังคิงครับ รูปทรงทรงต้นสวยงามครับ ยอด สวยงาม ดูมูซังคิง มูซังคิงกำลังแตกยอดดีทุกต้นครับ หมอนทอง กับพวงมณี พวงมณีก็ 5 ปีแล้วครับ ไม่ตุยไม่โตก็เอาหมอนทองมาปลูกเป็นคู่แข่ง โตหนีเฉยเลยนะครับ แต่หมอนทองตรงนี้เจอราชภูเล่นงาน ปีที่แล้ว เล่นงานมา2 ปีครับ แต่ไม่หนักเท่าไหร่ตอนนี้ฟื้นตัวมาแล้ว ราชมพู ปีนี้จะลุ้นนี่ครับพวงมณีหนึ่งเดียวในสวนต้นเดียว มีต้นเดียวครับ วันนี้ก็ฝนไปปล่อยไฟฝอย โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ